วันนี้เราจะไปเที่ยว จังหวัดน่าน เรามาถึงแม่ลาป่าเผา เราจะมาจอดกินข้าวที่ร้าน แม่ลาป่าเผาครับวันนี้ เปิดคลิปที่ร้านแม่ลาป่าเผา ลองเข้าไปดูข้างในที่ว่า จะอร่อยแค่ไหน
เขาสิงห์บุรี สิงห์บุรี
วันนี้เราเปิดคลิปกันที่แม่ลาปลาเผา
จ้ะ
ดูที่สมาชิกของเรา
โอเคกินข้าว อีหนูอ่ะ
สมาชิกเที่ยวทริป สมุทรสาครสายสี่จะไปจังหวัดน่าน นี่สมาชิกของเรากำลังจะกินข้าวที่แม่ลาปลาเผา สิงห์บุรี ปลาเผา
พอแล้วพอแล้วนะ
ว้าว อาหาร
เยอะอยู่นะ
เด็ดเยอะ
เออ
สี่อย่าง
เขาอาหารเขาไม่
เนี่ย เช้า
น้อยนะ
มาก็ลองดูก่อน
เดี๋ยวจะให้ป้าพอแล้วป้าสี่อย่างแล้วพอแล้วค่ะ เอาข้าวโถนึง
โอเคโอเค ข้อสองนึงนะ ไม่เอาทอดมันไอ้นี่นะ ทอดมันปลาอะไรนะ
โอ้อาหารก็เยอะนะ
พอแล้วป้าพอป้า
อันนี้ป้าเนี่ย ของป้าตักไปเลย
เมนูแรก ปลาช่อน เผาเกลือมีเกลือป่ะปลาช่อนเผาเฉยๆ
ปลาช่อนเผาปลาช่อนเผาเฉย
ปลาช่อนเผาเฉยๆของแม่ลาปลาเผา
ๆแล้วเราเฉย
เดี๋ยวจะให้ป้าจ้อยชิมดูที่ว่า
ๆอร่อยอร่อย
เป็นยังไงอ่ะป้าจ้อยชิมดูดิ
อร่อยค่ะ
แต่ชิม แม่ลาปลาเผาดูหน่อยดิให้ชิมดูดิ
ให้ชิมเหรอ
เป็นไง เป็นไงเนื้อปลา
ก็โอเคอร่อย
โอเคอยู่ไหม สู้แถวบ้านเราได้ไหม <laughs> โอเคครับ ผัดผักอ่ะ
ยอดมะระผัดน้ำมันหอย
ยอดรับผัดน้ำมันหอยอันนี้ต้ม
ต้มยำปลาคัง
ยำปลาคัง
เอ๊ะ
มาอีกสองเมนู เมนูที่สี่ห่อหมก จบแล้ว
รสกำลังรสจืด
เป็นไงบ้างรสชาติโอเคไหม
ไม่เอา อ๋อน้ำตาลค่ะ
โอเค
ปลาพงเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย อร่อยค่ะ
โอเค
แซ่บแซ่บหลาย
ต้อยแซ่บแซ่บหลาย
ถ่ายให้ใครอ่ะ
<laughs> หมดแล้วครับ
ถ่ายแล้วก็ส่งไปให้กลุ่มดู ไปให้ยายดูให้ยายดู
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยว เล็กต้มยำห้อยไข่
เดียว ห้อยไข่
ของประยวนอะไรนะเล็กต้มยำห้อยไข่ของป้าต้อยอะไรครับ
ห้อย เล็กต้มยำห้อย
เส้นหมี่ขาวต้มยำ
เส้นหมี่ขาวต้มยำ
มีต้มยำของป้าพงอะไร
สุโขทัย เส้นหมี่ขาวต้มยำสุโขทัย
เส้นหมี่ขาวต้มยำสุโขทัยโอเค มาเรียบร้อยแล้วครับได้เวลากินแล้วว้าว ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะสองชามเลย
<laughs> สองชามเลย
ไม่อร่อยสอง
ป้าต้อย เป็นไงแคมป์เราวันนี้
โอเคเย็นสบายดีอยู่
โอเคไหม เย็นสบายดีอยู่ใช่ไหม
แม่ครัวก็ขยัน
แม่ครัวกำลัง ตอนนี้กำลังย่างเนื้อ เมื่อกี้ก็ผัดผักไป อันนี้เป็น รถนอนของเรา
อาจารย์ดีใจจ้ะ
วันนี้ป้าต้อยกับป้าพง นอนสองคน ว้าว สุดยอด ตรงนี้เป็นแคมปิ้ง T&K Camping นี่ รถของเรา ยืดออกมาข้างๆได้ เป็นลายไม้สวยๆ เหยียบลงมาเลยป้าพงไม่หลุดหรอก มันมีที่ยึดอยู่
เอาป้าต้อยไอ้ที่คุณหนูไปไหน
เป็นไงบ้าง
ทานข้าวบรรยากาศหน้าหนาวจ้ะ
หนาวไหมครับวันนี้
น่าจะ20 องศาได้มั้งเนาะได้ไหม
น่าจะต่ำกว่านะ
เหมือนหนาวแล้วใช่ไหม
ใช่ เย็นเย็น
เอาผ้าถุงนอนมาอุ่นไหม
บรรยากาศได้อยู่เนาะ
ทำป้าต้อยเฮียนเอามาให้สองผืนพันห่มนอน ป้าพงน่าจะอุผืนเอาผ้าห่มมาด้วยมั้งป่ะ
มีถุงนอน
ป้าพงมี
เอา
ได้
ถุงนอน
ถุงนอนอย่างเดียวใช่ไหม
ป้าพงยังไงก็อุ่นถุงนอนมา
ป้าต้อยน้ำป้าต้อยเหลือน้อยหรือเหลือเยอะ
เหลือน้อย ไม่เยอะเท่าไหร่
นั่นแหละไว้นั่นแหละ
นี่เหรอ
ใช่ไม่ต้องเอาข้างในหรอก
เอาวิ่งเอาออกไปป้าต้อยเอาออกไปข้างนอก
ก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละ มาวางข้างนอกเลยหมาที่ไหนจะโดดขึ้นไปข้างบน
ห้ามหายนะ
ยังไม่คุ้มเลย
มันไม่คุ้มที่เพิ่งใส่ครั้งนี้ครั้งเดียวเองนะ
บรรยากาศที่ลานแคมปิ้ง ที่จังหวัดแพร่ นะครับ เขาเรียกว่า TK Camping วันนี้ผมมาที่ จอดรถนอน ที่ TK Camping จังหวัดแพร่ นะ ตรงนี้เข้ามาก็ตรงนี้เป็นลานจอดรถ อันนี้เป็นรถของ ผมที่ไม่จอดรถนอน นะ TK Camping เข้ามาก็เข้ามาสอบถาม ช่วงเช้าๆ บรรยากาศหมอกที่ อ่างเก็บน้ำ สวยใช้ได้ หมอกสวย หมอก สวย วันนี้ที่ลานกลางเต็นท์ กลางอยู่เจ้าเดียว นอนกลางเต็นท์ มุมกลางเต็นท์ก็สวย เขามีบ้านพักด้วย ว้าว บ้านพัก โอ้ บรรยากาศ เช้าๆวันนี้อากาศเย็น ครับ อากาศ 14 องศา วันนี้ อากาศ 14 องศา นี่ ลานด้านบนก็ได้ ก็วิวสวย ธรรมชาติ ว้าว ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ ว้าวเดี๋ยวเดินไปดู ทางห้องน้ำนิดนึง ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำแยกชายหญิงสะอาด ตรงนี้จะมี ลานข้างบน เดี๋ยวจะพาไปเดินดูลานข้างบน มีลานข้างบน มีที่นั่งชิวๆ ตรงนี้น่าจะกางเต็นท์ได้ด้วยนะ ใครชอบกางเต็นท์ข้างบนก็น่าจะกางได้นะ ทางโน้นจะเป็นบ้านพัก ทางโน้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำ เล็กๆ แม่ไอ้น้ำ ขึ้นมาสวยๆเลย ก็โอเคครับ ลานกางเต็นท์ คนละ 150 บาท บรรยากาศก็ดี อากาศก็หนาววันนี้ ใช้ได้ อยู่กลางธรรมชาติ ขาลง ห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำชาย ห้องอาบน้ำสอง มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องส้วม สอง มีสวิตช์ มีอ่าง สำหรับ ล้างหน้าแปรงฟันล้างมือ ห้องน้ำผู้หญิง สี่ห้องเหมือนกัน ตรงนี้จะมีอ่างล้างจาน ซักล้าง ถังขยะ มีที่นั่งพัก รับประทานอาหาร ว้าว โอ้ทาง บรรยากาศดี แต่ทางนู้นก็เผาอะไรวะนะ
ที่รู้ว่าท้องว่าถูกตรงนั้น เราให้ดูไง สวยงามไหมไม่ใช่
เป็นไงนอนสบายไหมป้าต้อยวะ
สบายค่ะ หนาว
หนาวหนาวใช่ไหมเป็นไงป้าพง
หนาวค่ะหนาว สบาย
<laughs> สบาย
สบายป้าพงบอกชิวๆเสื้อกันหนาวก็ไม่ได้เอามา ป้าพงบอกสองผืนสบาย อยู่ได้แล้วไม่ต้องซื้อ
บรรยากาศโอเค
เสื้อหนาว
อร่อยค่ะ
ยังไม่ชิมเลยอ่ะชิม
อร่อยอร่อย
อ๋อเลยแบบว่าจะเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ ยังมีแรงก็ทำไปไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่ได้ออกกำลัง ไม่ทำอะไรเลยเดินไปเร็ว ร้อนๆอะนะ